ใส่โบโบขึ้นมาครับท่านผู้ชม ขึ้นมาละขึ้นมาละ เดี๋ยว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  โอ้ยยืนไม่ค่อยถนัดเว้ย ดูหรือเปล่าวะ โอ้โดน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  โดนแล้ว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 ท่านผู้ชมเว้ย โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ โอ้กระชากกระชาก โอ้โห โหนี่โหนี่ โหนี่โหนี่ โหลงไปเลยครับลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลยดีกว่า ก่อนโอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ลงไปเลยลงไปเลย ไอ้โบไอ้โบ อุ้ย จะได้ไหมเนี่ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 โอ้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 ย ติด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  มาหรือเปล่าวะ มาหรือเปล่าวะ มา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 ท่านผู้ชม มามา อือขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว อืม ใส่โบโบเออโอ้โหโหโหท่านผู้ชมดู ดูก่อนอันดับแรกดู นี่ ชมดู ดู อืมดู โอ้โห ร้อน โคตร เออไป ไปข้างบน ไปไอ้นี่ดีกว่าโอ้โหเต็มลำเลย ตกกลางเลย เออเอาสายออกแล้วหิ้วไปดีกว่า นึกว่า เมื่อกี้นึกว่าไม่โดน โอ้โห นัดแรกก็เรียบร้อยโบ๊ะ ดังโบ๊ะ โอ้ย ตื่นเต้นชิบหาย อ่าเดี๋ยวชั่งให้ท่านผู้ชมดูเลยตัวนี้ ไอ้โบ้ อุ้ย โอ้ย นี่ โอ้ยชั่งให้ดูเลย ตัวขนาดไหน โอ้โห ตัง ตังค่าบัตรไอ้นี่นะบัตรผ่านเข้ามายิงนะครับ ยังไม่ได้จ่ายไอ้พ่อเขาเลย ว่าเขาไปทำธุระนะครับเดี๋ยวค่อยจ่ายนี่ ศูนย์ศูนย์ โอ้โหโบ๊ะเรียบร้อย โบ๊ะเรียบร้อยดังตุ๊บ อ๋อท่านผู้ชมดู สองโลสองครับ โอ้โห ใหญ่โบ้ ดู